ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอีกเช่นเคยครับช่องสั่งจีเนียลนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย dtac นะครับก็จะมีกันทั้งหมด 8 ตัวนะครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับ ก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด Subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับ และทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครทุกครั้งนะครับ ก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเพื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับและเน็ตของ dtac นะครับก็จะมีทั้งรหัสเน็ตตัวใหม่และก็รหัสเน็ตตัวเก่านะครับ แต่ก็ยังสามารถกดสมัครใช้งานได้อยู่นะครับ และพร้อมแล้วนะครับไปรับชมเน็ต dtac ตัวที่ 1 กันเลยนะครับ เน็ต dtac ตัวที่ 1 กดดอกจัน399 ดอกจัน89 สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1คลิกระยะการใช้งานนาน 7 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 2 เน็ตตัวที่ 2 กดดอกจัน103 ดอกจัน150 สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 500 MB ระยะการใช้งานนาน 1 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 3 เน็ตตัวที่ 3 กดดอกจัน550 ดอกจัน775 สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2กิกระยะการใช้งานนาน 30 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 4 เน็ตตัวที่ 4 กดดอกจัน399 ดอกจัน115 สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว2กิกระยะการใช้งานนาน 7 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 5 นะครับ เน็ตตัวที่ 5 กดดอกจัน104 ดอกจัน501 สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกระยะการใช้งานก็นาน 1 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 6 เน็ตตัวที่ 6 กดดอกจัน399 ดอกจัน10 สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกระยะการใช้งานนาน 1 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 7 เน็ตตัวที่ 7 กดดอกจัน399 ดอกจัน112 สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกระยะการใช้งานก็นาน 1 วันนะครับ เน็ตตัวที่ 8 นะครับ ตัวสุดท้าย เน็ตตัวที่ 8 กดดอกจัน500 ดอกจัน755 สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 10 กิกระยะการใช้งานนาน 30 วันนะครับ ก็ครบไปทั้ง 8 ตัว 8 รหัสแล้วนะครับ ก็ลองกดสมัครกันให้ครบทุกตัวทุกรหัสนะครับเผื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานได้นะครับ ส่วนใครกดได้ก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนคนที่กดไม่ได้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ